สวัสดีค่ะ พบกับหมอหนิงใน Yimsuay Channel วันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของการจัดฟันแบบใส ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการจัดฟันค่ะ ปัจจุบันนะคะก็จะมีเครื่องมือจัดฟันอีกชนิดหนึ่งนอกจากการติดเหล็กจัดฟันแบบสมัยก่อน ก็คือการจัดฟันแบบใส คราวนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียของการจัดฟันแบบใสว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่ข้อดีก่อนนะคะ ข้อแรกเลยก็คือตามชื่อเลยค่ะ ใสก็จะทำให้เวลาเราใส่เครื่องมือก็จะสวยดูไม่ออกเลยค่ะว่าเราจัดฟันอยู่ ก็จะเหมาะกับคนที่มีหน้าที่การงานหรือว่าอาชีพที่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าจัดฟันอยู่อย่างเช่น นักแสดงนางแบบนะคะ หรือว่าแอร์โฮสเตสค่ะ ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือความรู้สึกสบาย เวลาเราใส่เครื่องมือจัดฟันแบบใส ก็จะให้ความรู้สึกแค่ตึงๆ จะไม่มีการระคายเคืองนะคะ หรือว่าไม่มีการบาดของเครื่องมือเหล็กลวด ข้อที่ 3 คือการรักษาอนามัยในช่องปาก การใส่เครื่องมือจัดฟันแบบใส เราสามารถถอดออกทำความสะอาดฟันได้ตามปกติเลยค่ะ สามารถแปรงฟันหรือว่าใช้ไหมขัดฟันได้ตามปกติเลย ซึ่งก็จะแตกต่างจากการติดเหล็ก หรือว่าการติดแบร็กเก็ต เวลาเราทานอะไรเศษอาหารก็มักจะไปติดตามซอกนะคะ หรือว่าตามใต้ลวดทำให้การดูแลรักษาความสะอาดทำได้ยากกว่าการจัดฟันแบบใสค่ะ ข้อที่ 4 คือความถี่ในการมาพบกับทันตแพทย์นะคะ ก็คือถ้าเราเลือกการจัดฟันแบบใสเนี่ย ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะนัดห่างนะคะ ประมาณทุกๆ 2-3 เดือนเลยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาเจอคุณหมอจัดฟันทุกๆเดือนค่ะ เนื่องจากว่าการจัดฟันแบบใส คุณหมอก็จะออกแบบวางแผนล่วงหน้านะคะ ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ดังนั้นเนี่ยก็จะสามารถให้เครื่องมือคนไข้ไปจำนวนหนึ่ง เพื่อที่จะได้มีใส่แล้วก็เปลี่ยนนะคะ แล้วก็เข้ามาเช็คทุกๆ 2-3 เดือนค่ะ ข้อดีข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเห็นผลการรักษานะคะ หรือว่าเวลาเราจัดฟันเสร็จแล้วเนี่ยว่าลักษณะฟันของเราจะหน้าตาเป็นยังไง โดยอาศัยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ ถ้าการจัดฟันแบบเหล็กเราไม่สามารถทำได้ เราก็ต้องมาปรับเครื่องมือในแต่ละเดือนไป แต่ว่าด้วยการจัดฟันแบบใสมันจะมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่จะสามารถทำให้เราเห็นผลของการรักษา แล้วก็สามารถที่จะวางแผนร่วมกับคุณหมอได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูข้อเสียของการจัดฟันแบบใสกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะก็คือค่าใช้จ่ายอาจจะมีราคาสูงกว่าการจัดฟันแบบเหล็ก แต่ การจัดฟันแบบใสในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อ แล้วก็หลายๆราคาขึ้นอยู่กับว่าความผิดปกติของฟันของเราว่ามีมากมีน้อยแค่ไหนค่ะ ข้อเสียหรือว่าข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการจัดฟันแบบใส ต้องอาศัยความร่วมมือของคนไข้เป็นหลักเลยค่ะ คือจะต้องเป็นคนที่มีวินัยในการดูแลเครื่องมือ ใส่เครื่องมือตลอดเวลา แล้วก็ดูแลรักษาเครื่องมือไม่ให้หายนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ทราบข้อดีข้อเสียของการจัดฟันแบบใสกันแล้วนะคะ ดังนั้นสำหรับใครที่กำลังคิดจะอยากจัดฟันแบบใสไม่อยากมีเหล็ก ก็ลองพิจารณาข้อจำกัดของตัวเองดูนะคะ ว่าจะเหมาะกับเครื่องมือชนิดนี้หรือเปล่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใน Yimsuay Channel สวัสดีค่ะ